สวัสดีค่ะ พามาดูเห็ดส้มอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เห็ดส้มถูกทำลาย สิ่งที่มาทำลายคิดว่าเป็นกระรอก วันนี้มาเจอวันแรกนั้นคือวันที่วันพฤหัส วันนี้วันจันทร์ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ คือสี่วันนะคะ หมายถึงนับว่าพฤหัสถึงศุกร์ ศุกร์ถึงเสาร์ เสาร์อาทิตย์ อาทิตย์ถึงจันทร์ ก็คือสี่วันนะ เขาเสื่อมสภาพแล้ว คาดการผิด นึกว่าเขาจะบานเป็นสีส้มไม่ใช่เลย เขาเริ่มที่จะเน่าแล้วค่ะ นี่ โอ้ สีน่ากินจัง เจ้าของบ้านเขาแก่แล้วเมื่อกี้ เขาถอยรถออกก็เลยได้ช่วยเขาดู ดูรถให้เขาด้วย เพราะว่าทางเข้าโรงรถเขามันแคบแล้วมันเป็น มันเป็นขอบปูนสูงขึ้นมานะคะ ก็เลยบอกว่าฉันขอถ่ายรูปเห็ดด้วยนะ โอ้ยเขาบอกเก็บไปหมดเลย เขาว่าอย่างเงี้ย แล้วบอกไม่ได้ มันเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ เขาบอกอุ้ย ฉันนึกว่าเป็น เป็นเห็ดกินได้ edible เขาบอก เขานึกว่าเป็น edible แล้วบอกมันไม่ใช่ มันกินไม่ได้ เลยบอกเธออย่าถอนทิ้งนะ ปล่อยเขาเอาไว้ปีหน้าเขาจะได้เกิดมาอีก สีดูลักษณะดอกค่ะ เหมือนเห็ดปลวกจังเลย ดูขาค่ะ เหมือนมาก เหมือนเห็ดปลวก โอ้ เหมือนเห็ดปลวกมากเลย ดูค่ะ นึกว่าจะโต ไม่โตแล้ว มีแต่จะเน่าค่ะ ดีนะที่มาเก็บภาพเมื่อวันก่อน นึกว่าวันนี้เขาจะเป็นสีส้มดอกบานๆสวย นี่ขนาดดอกเล็กนะคะ ก็ยังเริ่มที่จะ เริ่มที่จะเสียแล้ว เห็นขาเห็ดแล้วอยากกินแกงเห็ดปลวก เหมือนเห็ดปลวกเลย คราวนี้มาดูนี่ค่ะ ผลงาน <laughs> ต้องเป็นกระรอกแน่นอน ดึงดอกเห็ดตรงนี้มาดูค่ะ ที่จะมีดอกสวยๆอยู่ข้างบนเนี่ย สวยเลยเหมือนจานเลย ดึงมาดู เนี่ยค่ะ ลักษณะเห็ด เห็ดอันเนี้ย โอ้โห หนัก เนื้อเห็ดนะคะ นี่ เนื้อเห็ดจะไม่เป็นสีขาว นี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่านี่คือเห็ดพิษ เนื้อเห็ดจะไม่เป็นสีขาว ถ้าเป็นฮันนี่มัชรูมค่ะ เนื้อเห็ดจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเป็นเห็ดพิษ เนื้อเห็ดจะเป็นสีเดียวกับดอก นี่นะคะ หนักนะเนี่ย แล้วดูกลีบ เนื้อเห็ดก็จะเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเดียวกับดอก ถ้าเป็นแชนทาเรล หรือเห็ดที่กินได้ เนื้อเห็ดจะเป็นสีขาว ดูกระรอก แล้วถอนมาแล้วตัวเองกินไม่ใช่ไปเมาอยู่บนยอดไม้นะ แล้วเข้าใจถอนอันข้างบนด้วยนะ ถอนดอกข้างบน ก็ยังสวยอยู่ ว่าไงจ้าเป็ดน้อยจ๋า เป็ดน้อย นี่กลีบด้านนี้ก็ยังสวยอยู่ แต่ที่จับเมื่อกี้นี้จะต้องไปทำความสะอาดนะคะ จับเห็ดพิษแล้วเนี่ย เราต้องไปทำความสะอาดให้ดี อู้ดอกนี้เหมือนระฆัง ดอกนี้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนระฆังเลยค่ะเนี่ย เนี่ย หมายถึงดอกนี้นะคะ เหมือนระฆัง นี่ สวยจัง เหมือนระฆัง โอ้ สวย ไม่พี่เต่า โคนต้นเนี้ยควรที่จะมี Hen of the Wood มาเกิดด้วยซ้ำค่ะ กระต่าย กระต่าย พามาดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ ใกล้ฮาโลวีนแต่ละบ้านเขาก็ตกแต่งประดับ นี่เห็นไหมคะ ซีดเลย เหมือนกับมี เหมือนกับโดนถอนไปนะตรงเนี้ย ซีดเลย ซีด ไม่น่าเชื่อนะ ปกติเห็ดส้มนี่จะอยู่นานนะที่เห็นมาค่ะ ขนาดดอกที่บานเท่าจานแล้วอ่ะ เขาก็จะอยู่นาน แต่อันนี้สี่วันเขาซีดแล้วอะค่ะ เนี่ย ยังแข็งอยู่เลย ฮะ ดูขา ยังแข็งอยู่เห็นไหมคะ กลีบดอกแข็ง อันนี้สิ นึกว่าจะโต นึกว่าเขาจะบาน แต่วันนี้เขาก็บานขึ้น เขาบานเยอะเลยนะเนี่ยค่ะ ที่วันนั้นยังไม่ดอกโตขนาดเนี้ย อันนี้ที่ว่าหุ้ม ที่ว่าหุ้มก้านของดอกไม้เนี่ยค่ะ วันนี้ยิ่ง ยิ่งมองเห็นได้ชัดนะ ปิดเลย มิดเลยเนี่ยค่ะ วันนั้นยังไม่หุ้มรอบนะคะ วันนี้รอบกิ่งของดอกไม้เลยอ่ะ โอ้ นี่ เสียดายไม่มีเฮนมาเกิดเป็นโคนโอ๊กนะคะ นี่ยังมีดอกเล็กนะ นี่ นี่ที่ตรงนี้ที่เป็นดอกใหญ่ๆค่ะ มาคาบไปนู่น คาบมาวางไว้ตรงเนี้ย <laughs> นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยเจ้ากระรอกเอ้ย คิดว่าเป็นผลงานเป็นฝีมือเจ้ากระรอกค่ะ นะคะ มีทั้งหมดสิบแปดกอ คงปีหน้านะคะ ถึงจะได้พามาดูอีก ถ้าหากเป็นฮันนี่มัชรูมเท่าตรงนี้นะคะ จะ จะเก็บเป็นดอกๆได้เยอะเลย ได้เป็นตะกร้าเลยแหละ โอ้โห ดูนั่นน่ะ ใส่หน้ากากเนี่ยหายใจ ลำบาก อืม นู่นดูดอกนั้นค่ะ เจ้าของบ้านเขาเป็นคนแก่ นี่ค่ะ ไม่แน่นะ อาจจะมี อาจจะมีเกิดอยู่ อาจจะมีเกิดอยู่ข้างหลัง ข้างหลังนั้นจะเป็นแม่น้ำ แล้วมีโอ๊กอยู่ต้นหนึ่งด้วยนะ อยากพาเดินไปดู บางที ตรงโคนต้นโอ๊กนั้นน่ะ อาจจะมีเฮนอาร์ตบูดอยู่แต่ไม่กล้า มันจะกลายเป็นละลาบละล้วงค่ะ อุ้ยดูกอนั้น กอนั้นน่ะ กอใหญ่นั่นน่ะ วันนี้กล้าพูดดังหน่อย เพราะได้ขออนุญาต ทุกวันก็ไปขออนุญาตนะคะ ไปเคาะประตู แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่ออกมา แต่ก็ คือทำสัญญาณว่าขออนุญาตถ่ายรูปเห็ดค่ะ เจ้าของบ้านแก่แล้ว ขับรถออกไปเมื่อกี้ค่ะ โอ้ยสวย ดูกอนั้นน่ะ กอนั้นสวยจริงๆ แล้วเขาเกิดอยู่ในลักษณะแบบนี้ มีกองดิน ถ้าไม่มีกองดินเนี่ยอาจจะมากกว่านี้ อย่างที่เคย ที่พี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกันไปถ่ายวิดีโอ ตรงเนินบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ นั่นน่ะ สามสิบกว่ากอนะ แต่ว่าจะไม่มีกอใหญ่แบบนั้น ที่เคยไปเจอกอใหญ่แบบนั้นน่ะ ดอกใหญ่มาก ปีนี้ไม่เกิด ปีนี้ไม่เกิดมาเลย นี่ค่ะ โอ้ชอบจังเลย สวย แล้วดูเข้าใจเอามาวางเรียงไว้แบบนี้นะ เสียโฉมเลย ผลงานของเจ้ากระรอก ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ <laughs> เข้าใจแต่ง คิดว่าในช่วงที่ก่อนหน้านี้นะคะ อุ๊ย อุ๊ย เห็ด อ๋อ ขนมปัง เขาโยนขนมปังให้กระรอก นึกว่าเห็ดค่ะ ที่เป็นเศษๆ เป็นขนมปังค่ะ คิดว่าในช่วงหน้าฝนน่ะ สนามหน้าบ้านเขาจะต้องมีเห็ดผึ้ง ต้นนี้วันนั้นก็ยังสวยอยู่ พอวันนี้โรยแล้วค่ะเนี่ย โรย ดูไม่ได้แล้ว เขาเอาเก้าอี้เตรียมออกมาทิ้งนะคะ เนี่ย ตรงนั้นน่ะโรงรถเขา ตรงนี้มันแคบ ก็เลยต้องช่วยดูให้ เพราะว่าเขาถอยรถเขายังกลัวๆอยู่ นี่ อยากเดินเข้าไปดูจังเลย เผื่อมี Hen of the Wood เพราะมันมีโอ๊กต้นหนึ่งอยู่ริมน้ำเลย ไม่กล้าแล้วค่ะ เพราะว่าขออนุญาตเขาแค่ตรงดอกเห็ด ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ